ครับผมเนาะสวัสดี
สวัสดีป๋า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับผม
FC ทุกทุกท่าน
ะ
แม่ก็ได้มาแต่ต่างประเทศแน่ได้มาแต่ใน
ทุกๆคน ครับผมเนาะ
ครับผม
ประเทศแน่
ยินดีต้อนรับเข้า
ชุด
โอ้
สู่ทีมงานมหาเฮง
มันหลายชุดอยู่ตัวนี้จ้า
ได้น้ำต่างประเทศน่ะนะ
ชุดก็ได้ต่างประเทศพุ่นน่ะ
วันนี้
มีหลายชุด
สี่ช่องนี่นะ
ครับผม
เดินทาง
โอ้
ต่างประเทศกับซุ่มใน
ห้าช่องโอ้
มาติดตาม
ประเทศก็มี
ใหญ่โตเว้ย
แนวทาง
ในประเทศเพิ่นก็ได้จากคลิปพอไหวเนาะ
ครับ
คลิปพอไหวเพิ่นก็บ่ได้ลงได้ค่ะ26เพิ่นเห็นอยู่ทางหลังข่อย
เออ แม่นบ่มีผู้ใดเห็น
เพิ่นเห็นนี่ข่อยยืนอยู่จังซี่
เออ
ใส่พอไหวกับตาข่อยนั่นเอามาโทรศัพท์
ได้ล่ะ เอาขอโทษเจ๊เนาะ
เอาสวัสดีหน่อยค่ะเจ๊ตุ๊
เอาสวัสดีกันเนาะบัดใดแท้เอา
บ่ต้องเอา ครับผม
พี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีเป็นทางการกันค่ะช่องสาวเจี๊ยบช่องหมาแห้งช่องพอสวัยผ้ารวยเบิดสู่ช่องเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับผม
ค่ะ
อ่า
โอ้บรรยากาศพี่น้อง
อืม
อัน ดีใจน้ำข้าเจ้า
โอ
อืม้
อืม
มื้อวานนี่สามตัวแตกสองรอบ
ป๊าดโถ
โอ้
รายวันพี่น้องคนบอกถึง
อืม
บ่ได้ลงในเฟซให้มื้อวานนี่แต่
รายวัน โอ
เออ
อีตูนซุ่มในเฟซเนาะเพราะว่าข่อยลืม
้
เอาเห็นแต่มื้อก่อนบ่แม่นติเจ๊
ลืม
เอามือก้อนก็แตก
เนี่ย
แตก
อ่า
มือก้อนก็แตก
แตกหลายวันมีหลายวัน
อ๋อ มื้อก่อนนี่ก็แตก
รวยทุกวัน
แตกห้าน้อยแตก
โอ
ไอ้
้
อหย่างก่อ VIP กับปกติ
ครับ
อ่า
อืม
มือ30นั่นก็แตกมือ30ข่อยก็บ่ได้เอา30ลงในเฟซได้
โอ้
โอ
แต่ซุ่มในไลน์
อื้
ซุ่มในเฟซมันบ่มีเลขซื้อมันเลยเอา18ซื้อคือเก่าเลยออกสองรอบ
ม
ออกสองรอบโอ้
18
เออ ปาดโถ
นี่ไหมนี่ไหมมือวาดนี่ไหม
อืม
มือวาดนี่ลงให้แต่ซุ่มในไลน์ได้แต่ซุ่มในไลน์
อืม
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 เนี่ย
อืม
เนี่ยตัวเลข
อืมมีเท่านี้
เห็นบ่ ห้าน้อย 53
โอ้
โอ้
57อัน
อืม
กาชาด 571
โอ้
อืม
ค่ะ
อืม
มีตั้งแต่ซุ่มนี่ได้มือว่านนี่
อืม
ข่อยบ่ได้
อืม
ข่อยกับยายงุนบ่ได้
เออ
เออ
เพิ่นเครียดให้มื้อข่อย
โอ้
สองคน
บาดนี้
โอ้ปู
ท่านได้หลุดได้รอดอยู่ขอ
ก็
เออ
ขมาก็บ่แล้ว
โอ
เออ้
เป็นไงล่ะ
ทุกข่อยเป็นหนี้เพิ่น
โอ้
โอ้เจ๊เป็นหนี้เพิ่นอยู่เพิ่นเล่น แม่นฮู้ปานใดก็บ่ได้
เฮ้ยบอกจนว่าเขางึดเขาถามว่าเจ๊ก็สิได้หลายเนาะโหยเจ๊บ่ได้บ่ได้จักบาทบ่ได้จักสลึง
อืม
อืม
มันเป็นไปได้จังใดต้นตอเขาว่า
อื
<laughs>
ม
ต้นตอพวกหนูเอามาแต่หันเจ๊บ่ได้เป็นไปบ่ได้แต่มือ4440พุ่นน่ะ
เออ
สองรอบมือนั่นก็ได้มือนั้น
ครับ
440
อืม
มือ38ก็สองรอบ
โอ
อื้ ม
เขาเอาทะเบียนรถแหมอันที่ว่า
เออ คันที่เขามา
ขั้น26อันที่ออกรัฐบาลไทยเขาว่าทั้งหนามันท่านออก38เขาเลยเอาไปซื้อเหล้ามันเลยออกเหล้า
อ๋อ
โอ
อ๋อ
้ คุณ 38 คุณ
เขาเลยถือ
ครับผม
ข่อยว่าถืออีกคือเก่า
เอางวดนี้ทะเบียนใหม่เข้ามาบัดนี้มื้อนี้
อ่า
ทะเบียนไม่กับขั้นนี้แหละหัวแต่เขามากับ
ครับเออ
ขั้นก้อนหนาที่ว่าท่านออกอ่ะ
อืม
ที่ว่ารอบตะกี้เขาเจ้ามาล้างปูแหม
ครับโอ
รอ้บตะกี้เขาเจ้ามาล้างปูรอบนี้เขาเจ้าเลยมาไหวอีกไทยกรุงเทพค่ะโชค
อืม
ไปแล้วบ่
ดีค่ะ
ครับ
8777
โชคดีครับผมอืม อ่า
วันนี้ละมา77จ้ะ
เนาะ
เอ้ย
77เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเพิ่นว่างวดนี้ละมากครับพี่ซี่ครับผม
ค่ะ
ออกแต่ข้างหน้า87
อืม
แต่ข้างหลังยังไม่ออกคือ77เอา FC ครับผม
ค่ะ ไปแต่มื้อแลงอยู่ล่ะ
เออไปโรดมือแรงเพิ่นว่า
โอ้ไปได้เลยติ
แต่ว่าคันมหาเฮงมาเอารถคันนี้มามื้อใดก็ผัดแม่นทะเบียนเราได้ล่ะ
แต่
เออ
เออ โอ้เนาะ
พอไว้ทะเบียนรถเจ้าออกอยู่เครื่องเดียนเจ้ารู้ตัวบ่
เออ
บ่
ตั้งแต่มื้อปุ่นมานั่นน่ะ
เออ
ตั้งแต่มื้ออันรัฐบาลไทยมาที่เขาถือ 95
มือเคลื่อนนี่ก็แตก4 49บ่649
เขาว่าอันซุ่มถือกนั่นแหมอันมือนั่นแห่ง854
อืม
3ตัวเขาถามว่าเช่าซื้อได้ไปแม่ห้วยว่ามันซื้อเช่าซื้อจะโดนแล้ว
อ๋อ
เศร้าละแม่ว่าซั่น
เออ
เศร้าไหนมันออกอยู่พะนะเอาออกก็เศร้าได้แล้วมัน15มื้อ17มื้อปาไป8
เออ
เดือนแล้ว
ห่วยมื้อนี้สุดท้ายเด้อครับเด้อเข้าไปจอดป่าหน่วยจอดบ่ได้นี่มื้อนี้
<laughs> เออเข้าไปจอดอีกเนาะ
เออเข้าไปจอดอีกครับเมื่อนั้นก็เจ้ฝันว่าพ่อเข้าไปจอดหันบ่
แม่น
เออ
อืม
ก็มองหันละมองคอยฝันว่าเจ้าเขาไปจอด
อืม
โอ
เอ้อแล้ว
มื้อนี้ก็เข้าไปจอดอีกครับอีที่ครับ
เออ
เออ
กับ
เอามื้อนี้มื้อสุดท้ายก็ได้
ดีใจ ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
ครับผมครับ
ผู้เพิ่นโชคดีนะ
อืม
ผู้บ่โชคดีก็อดเอาอยากมารถดีคันมีแนวตันทาง
เข้าว่ามันน่ะปะ
ครับ
เบิ่งเราสิออกไปอีก
ออกอีกออกอีก
เออ
ออกอีก
นั่นเชื่อข่อยว่า
เอารองเท้า
ตั้งที่รองเท้ามีบักหลายคู่แต่มันก็ว่าเอาคู่นี่ล่ะ
อืมไม่ค่อยสิหมาน
เออ
บรรยากาศพี่น้อง
ครับผม บรรยากาศอยู่บ้านเจ๊ตุ๊กครับ
กะปูกะพุ่นละค่ะ
อืม อืม
ถ้าบ่ให้เขามาเมียนอันนี้กะใกล้สิสำเร็จแล้วเหลือแต่ส่วนเสียนกับลงลาย
อืม อืม
อืม
ลงเกตค่ะ
เออ
อืม
ก็คือให้เขามาย้ายไม้ขึ้นจากดินปวกกับฝนตกปวกมันแห้งว่าข่อยรู้อยู่ดีว่าคันข่อยฝันเห็นแขคือข่อยเป็นหนี้นะ
อืม อืม โอ
นั่นละอันข่อยฝัน้เห็นแขล่ะหมู่ข่อยเลยบ่ถือเลข
เออ โอ้
บอกเลขคนไปถือผู้ใดสิเสียว่าเจ้าของซื้อบ่ถือแหม
อ
อืมแม่นแม่น
ก็
ืม
อีหลี
คือคันฝันเห็นแขนี่คือติดค้าง
ครับผม
มันมีแนวติดค้างเพิ่น
อืม
โอ
ค่ะ
อืม
โอ้
้
โอ้ขนหัวลุกยาบๆ
ก็บ่ โดยส่วนตัวแล้วบ่แม่นข่อยติดค้างแต่ข่อยเป็นผู้ขอให้หมู่
อืม อื
ครับผม
ม
กะมันกะค่าข่อยคือเก่าอะนะ
อืมครับผมอืม
ก็คือ
ผู้ ผู้เพิ่นได้แล้ว
ผู้เพิ่นได้แล้ว
เพิ่นยังบ่ทันได้มา
เออเพิ่นก็โทรมาบอกแล้วล่ะว่าอีก 2-3 มื้อเด้อขอโทษขออภัย
อืม ครับอืม
แม่ยายหงุ่นผู้ฝากมาก็โดนนำกันสองราย
โอ้
<laughs> เออ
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 นอกนั้นให้ว่า หมู่เพิ่นนั่นแหมหมู่ของเพิ่นอีกนั่นถูกเบิด
อ๋อ
ครับผม
เขาคือเขาถูกเบิดมีแต่ข่อยกับยายหงุ่นสองคนบ่ถูก
อืม
เขาก็เอาเลขต่อไปจากยายหงุ่นยายหงุ่นก็มาขอเลขนำข่อย เขาถูกเบิดบ่ถูกแต่ข่อยกับยายหงุ่น
อ๋อ อ๋อ
อืม
เป็นตาหงึด
เป็นจัง
เล่าว่านางคนเล่าว่าโทรไปถามเจกันนะคันบ่ถือแต่หงุ่นบ่เป็นหยังคันเจบ่ถือนำนี่คือ
ครับ อืม
100% ว่าซั่นเพิ่นเครียดให้ว่าซั่นเออ
เอออ๋อรู้จักว่าปู่เพิ่นเครียดอยู่
เออโทรมาแล้วข้อยก็บอกโอ้ยข้อยก็
เพิ่นบ่เครียดดอกปู่
อืม
เพิ่นดัดเส้น
เออแม่นเออ
เออฮู้อยู่ว่าเพิ่นดัดเส้นเพิ่นลงโทษเออเพิ่นลงโทษ
เพิ่นลงโทษเพิ่นลงโทษ
กะตัวเลขอยู่ยามื้อวานนี่เนาะ
เอ้าความฝันแม่เก้
โอ้ลืม
<laughs>
เออฝันก่อนพี่น้อง
ฝันเห็นหมู่เก่า
เออนั่น
อืม
ประเดิม
บาทนี้
ฝันเห็นหมู่เก่าฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนเป็นซี่ทุกเทื่อ
โอ
เออ
ข่อยกะซี่เพิ่นกะซี่ที่ข่อยเอาลงให้เห็นบ่มันไปออกห้าน้อยแล้ว
้
อืม
นั่นน่ะ ข่อยลงให้044
อืมครับ
44
อืม
04 42 นั่นละนี่คือรัฐบาลไทยงวดนี้
อืม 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 ครับผม
ลงให้ตาหลายมือแล้ว
จักตอนแรกก็เจ๊
เพิ่น เพิ่นบ่ว่าจังไดเลยติเจ้
ซี่ซี่นี่บ่
44
โอ้
42 40
42
อืม
ค่ะเพราะว่าศูนย์
โอ้
40
จำได้ความฝันนั่นศูนย์หลาย
ศูนย์ ศูนย์ให้เรา
ศูนย์แห้ง
โอ้รัฐบาลไทยเนาะคนว่าเนาะ
อืม
ศูนย์ให้กันเบิดวื้อฟื้อผ่า
อืม
ฝันเห็นเล่าย่ำใดข่อยถือเลขคือเทียนั่น
นั่น
ตะกี้ฝันว่าขี้ควายซ้อนกันกับเล่ากะเลขก็ออก744ข่อยก็ถือสามตัวตะกี้
เออ โอ
โอ้
้
เออ
อืม
บัดนี้ข่อยฝันเห็นเล่าอีกแล้วหลายปีแล้วบ่ฝันเห็นเล่า
อืม
โอ้
แต่ว่าฝันว่าศูนย์ให้กันศูนย์หลายข่อยก็เลย ว่า044ซะดอก
044นะคะสามตัว
เออ คันบ่ว่า440
อืม
อืม
เอาให้หมุนเอาอยู่นี่แหล้วเนาะเจ้เนาะ
หมุนเอาอยู่หั่นล่ะ
อืม
อืม
โอ้พี่น้องแห้งหน่อยได้เลยนี่เนาะซี
อืม
แม่นแขนๆค่ะ
ซีเออ
มีซ้ำนี่เด้อรัฐบาลไทยงวดนี่
โอ้
โอ้
มีแต่เลขสี่นี่บ่
อืมแขนเลยครับ FC ครับผมอืม
ค่ะมีแต่เลข 4นี่ล่ะ
โอ
อืม้
บ่มีตัวอื่น
อื
อืมเอาไว้ก่อน
ม
เพราะว่าหัวแต่ฝันสองเทียเนาะงวดนี่
ครับ
ครับผม
ก็คือฝันเห็นแขว่าต้องไปตีเป็นเลขผู้ใดตีเป็นก็ไปตีเอาโลดว่าหาเทียมันเป็น
อืม อืม
อืม
เลขคือตอนฝันเห็นปู่หาเสียนน่ะเนาะ
อืม ครับ
เฮาก็บอกว่าบ่ให้ตีบ่ให้ตีออกอีหลี
ครับ แมน
โอ้อีหลีอืม
95นั่นเออ
เออแมน
เห็นบ่ครับ
เฮาก็ว่าแต่บอกว่าปู่เพิ่นมาบอกให้เฮ็ดจังซั่นจังซี่ซื่อๆผู้ใดว่าท่านได้รู้เฮ็ดหาเสียนคือความฝันเด้อค่ะองค์ปู่
FC ครับ อืม อืมครับ อืมครับผมแต่
ค่ะ
อืม
ว่าผู้ใดอยากได้อยากตามก็ตามได้เนาะเจ๊เนาะ
ผู้ใด
อืม
บ่ตามละ
หืม <laughs> เจ๊
ซื้อตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้ตัวเดียวเลย
เออตัวเดียวเลย
เออ
เอาแขนเลยครับ FC ครับผม
พี่น้อง เออรัฐบาลไทย
อืม
ซื้อซ้ำนี่ล่ะซื้อหยังเพิ่นก็ออกให้ดอก
อืม
อ่า
เออ
คันเพิ่นสิให้น่ะ
อืม
วันที่
อืม
คันเพิ่นบ่ให้ห้วยเป็นผู้บอกหมู่แท้ๆยังบ่ได้
หนึ่ง อ
อื
ื
ม
ม
เขาถือสามตัวอ้อมทีบอ้อมแดนสองเทียมื้อวานนี่
อืม
เออ
วันนี้ก็
คิดคักๆ
เออ เอียงเอ้าก็สิว่าคือกัน
โอ้ตัดไปพร้อมสิเออเอาสั่น
เอา
ไม่
เออนั่น
เอา
เรียบร้อย
ล่ะ
ตัดไว้ให้พร้อมเรียบร้อย
แล้วเนาะ อืม
อืม
รัฐบาลไทยนะครับเนาะ
คันมันออก
อืม
044ผัดว่าบ่ตรงเด้ล่ะ
เออ
พากันเขียน440นั่นมันออก
<laughs>
เออ
เออ
044ผัดว่าโอ้ย
เออ
ถือโต๊ดผัดสิว่าเด้ล่ะ
เออ
<laughs>
โอ้จะสิว่าซั่นเถอะ
เอามีซ้ำนี่
เออ
มันบ่แม่นโตดล่ะครับ
พี่น้อง
FC ครับนี่
มีซ้ำนี่พี่น้อง
มันมีซ้ำนี่หนึ่งเนาะจักสิไปโตดจังไดล่ะ
แต่ที่ แน่ๆก็
เออ
ติดซีไว้พี่น้องเน้นสี่เพราะว่าฝันเห็นผู้หญิงคนนี้
ครับ อืม
มาแน่นอน
สี่มา
อืม
อ่าเลขสี่
ครับ
ค่ะฝันเห็น
เคยโศกเคยหมัน
ตนั่ง
ทั้งฝันเห็นเพิ่นทั้งศูนย์ศูนย์ให้กันทั้งสองคนแหม
โอ
อืม
ค่ะ
้
หยัง
โอ้มันเต้น
อ๋อ
เอียง
มันเต้นมั้ยเนี่ย
โอ้ลืมเห็นพอไหวหากล้องเลย
อืม
เออ
<laughs> พูดน่ะ เต้นยึบๆอยู่บาดนี่
ตะกี้เห็นแตะของมหาเฮง
อืม
อืม
พัฒนาดิ
เออ
อืม
ไม่ยังละบาดนี่
เอาที่นี่รัฐบาลไทยเนาะ
เอา ครับผม
เพิ่นก็
แต่
เอาคิดจังหน่อย
เอาเรียกความฝันของอันเจ้เพิ่น
เอาถือจักหน่อยรัฐบาลไทยเอาเลขความฝัน
รัฐบาลไทยอันนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะว่าไม่เห็นแล้วจะว่า
ค่ะ
ของปลอม
เออ
อืม
ครบไป7 440
ครบ
เออ
ค่ะ
อืม
42
หมุนเอา440 404 044นะครับอีที่ครับ
อืม
มีอยู่ในหันแล้วโอ้ หมุนให้คักปานนี้เนาะ
เห็นว่าจะ 44
อืม
นี่คือรัฐบาลไทยงวดนี้เด้อค่ะ
อืม
ซื้อติดไว้มันหน่อยๆตัวห้าเทียมันออก
อืม
เทียมันถือ
อืมอืม
เอา
แต่ว่าเขาถือไปแล้วเด้นี่อันนี้
โอ้
กับอันนี้
อืม
เหลืออันนี้อันเดียวนี่
โอ้เอาว่องเห็นเลยเป็นคนว่องเองเป็นคน
เอ
เออ
ว่อง
อ
เหลืออันไหนก็เจ๊
บ่ซุ่มอัน
เออ
FC นี่ล่ะเด็ก
เออ
เออ
น้อยนี่ล่ะลูกหลานเขาว่าเลขงาเพิ่นสิเก็บออกเบิดสุโต
เออ
อ
ถ้าผู้
ืม
อืม
ใดเป็นหมู่ในเฟซเขาสิรู้คันตัวใดมันบ่ทันออกเพิ่นก็เอามาเก็บ
อืม
โอ
ออกจน้เบิด
โอ้ฟังเอาแล้วพี่น้อง
อืม
เลขเพิ่นบ่มีเหลือเขาว่าเลข
เด้อ
อืม
ปู่เลขย่าบ่มีเหลือออก
เก็บออกให้หมด
อื
จนเบิด
ม
ค่ะออกจนเบิดเราจังเศร้า จักมันสิออกมื้อใด
และ เหลือ 42
ภายใน 3-4 มื้อนี่ล่ะเขาว่า
อืม
ขี้คร้านหลายก็ให้มันเซาซะ
อืม
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเด้อค่ะสำหรับต่างประเทศ
เต็ม ครับ
อ่า
อืม
ก็คือทะเบียนรถคันมังหัน
อ่า
อืมครับผม
นำ
มา
ทะเบียนรถ
ค่ะเอาเขียนทะเบียนรถเอาเขียนแล้ว
อืม
อืม อันนี้น้ำความ
เขียนแล้ว
เจ้าเขียน
บ่เจ้
เอา
แล้วค่ะนั่นล่ะ
คนละอัน อืม
อืมอันนี้สำหรับรัฐบาลไทย
ก็อันนี้ก็ไปได้ค่ะมื้อแลงก็ไปโลด
ครับ อืม
อืมใช่
ไปได้ไปได้
มักกับไปรถบ่เจ๊
แม่นค่ะมักก็ไปโลด
เรียกละ
ครับ
มันหน่อยโตดี
แม่นอีหลีเนาะ
อืม
บ่หลาย
บ่หลายโต
ขอให้เฮงๆนะคะ
อืม
ขอให้
สวัสดีค่ะ
อืม
อืม
มีโชคมีลาภขอให้เฮงๆเด้อค่ะ
ครับ
อืม
อืมเอา
ผู้ใดบ่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ค้าให้ขายดีมีกำไร
ครับ แคปหน้าจอไว้ให้ทันเด้อครับ FC ครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ สำหรับปาฏิหาริย์ปู่ปาฏิหาริย์ญานี่หลายคักแต่ว่าให้เจ้าตัวเขาเจ้ามาเว้าเอาเองข่อยบ่เว้าดอก
หือ โอ
อ้ืม
มีปาฏิหาริย์พร้อม
ปาฏิหาริย์นี่หลายแต่เจ้าตัวไผมาจังให้เขาเจ้ามาเว้าเอาเอง
อืม ครับ
อืม
คันแม่นทางช่องบ่มาถ่ายก็สิอัดคลิปไว้ส่งฝากไปฝากอยู่ดอก
อืม ครับผม
ครับผม
ค่ะเพราะว่าแต่ละคนเจอปาฏิหาริย์แบบชนิดที่เฮาบ่ได้ฟังนี่ตัวข่อยยัง
อืม อืม
อืม
อ้าปากค้างเลย
อื
อืม
ม
ค่ะ
เออ แสดงว่าอั่นเพิ่นมาประเฮ็ดปาฏิหาริย์ให้คักโพดบ่เจ้
แม่นค่ะ
อืมครับอืม
บางคนเพิ่นก็ไปหาไปซี้ไปซอยนะไปซอย
อืม
อืม
ไปอุ้มไปสู้บางคนก็ไปซอยให้รอดตายไหมค่ะ
อืม
อืมครับ
ไปนอนอยู่นำในห้องในโรงพยาบาลก็มี
โอ
อืม้
ค่ะ
อืม
ตอนหมอผ่าตัด
ครับ
ค่ะ
อืม
คือปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
แม่นค่ะ
ครับผมอืม
บางคนที่ปู่ย่า เพิ่นไปท่วง
อ๋ออืม
เนาะบางคนที่ว่าสำเร็จแล้วบ่ทันแก้บน
อืม
เออ
ก็ให้ขอขมาเพิ่นเด้อค่ะเฮ็ดขันห้าขึ้น
อืมครับ
วิธีการก็คือตั้งขันห้าขึ้นแล้วยกมือใส่หัวเอิ้นหาโลดปู่ดำย่าบุญสุข
อืม อืม อืม
ตอนนี้ลูกหลานบ่ทันได้พร้อม
อืม
ลูกหลานบ่ได้ละบ่ได้เลยบ่ได้ลืม
อืม
บ่ได้ บ่ใส่ใจ
ครับผมแต่ว่าคันเว้าแล้วต้องมาเฮ็ดปั๊บมันค่อยบ่ลืม
เพิ่น แม่นค่ะ
อืม
คันบ่ซั้น
ยากยากปานใดก็ต้องสละมาก่อน อืมค่อย
คันได้เฮ็ดงานอยู่ก็ได้เซาเฮ็ดงาน
แม่นเออ
ค่ะ
<laughs> นั่นล่ะครับ
อื
<chuckles>
มันเป็นตายากคือหยังเป็นตาย้าน
ม อ
ครับผม
นั่นล่ะอย่าผิดคำสัญญากับเพิ่น
ืม อืม
ครับผม
ยากบ่ง่ายก็ให้ อย่าเว้าค่ะซั้นอย่าเว้าแนวมันยากอย่าเว้าเลยค่ะให้เว้าแนวมันง่ายๆขอซื่อๆเพิ่นก็ให้ค่ะบ่ต้องบน
เออ เออ
ครับผม
อืม
คันผู้เพิ่นสิให้ขอซื่อๆ
ครับ
อืม
เพิ่นก็ให้คันผู้เพิ่นสิเมตตาบ่ต้องบน
อืม ครับ แม่นผู้บ่เมตตานี่เว้าปานใดก็บ่ได้
ผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้บนแต่เพิ่นได้โอนเงินมาเฮ็ดบุญซุมื้อค่ะ
เออ
อืม
เออ
มื้อละพัน 2,000 3,000 แล้วแต่ว่ามื้อนั้นถูก2ตัวหรือ3ตัวแต่ปรากฏว่าทุกมื้อค่ะ
ครับ ครับผม เออ
อืม
ให้ว่าจนว่าสร้างเขาว่า
อืม
มันก็บ่เบิดเป็นเหลว
เออ เออ
เงินเขาว่า
อืม
กันปูนเหล็กมันก็บ่เบิดแล้วเฮาจะบ่ได้อยู่นี่3ปีพุ่นบอกเขาว่า
เออ
ซุมสร้าง
เออ
อยู่นี่3ปีก็บ่ได้หนีเฮาหลายปานนี่ปูนกับเหล็ก
ก็แฮ่งดีตัวบ่ได้ย้ายงานบ่ว่า
ก็เลยว่าสุขันซั่นบ่ซั่นดอก
เออ
สุขันกูสิจ้างกูใหม่
เออ
ค่ะก็
อืม
ครับ
มีโชคปะปายซุมสร้างก็ได้แต่ละคน
ครับอ๋อก็เห็นว่าได้อยู่เป็นประจำเพิ่นมาเฮ็ด
ก็ได้เป็นบางคนค่ะบางคนเห็นอยู่เป็นโตก็บ่ได้
โอ้ อื
ค่ะ
ม
แล้วแต่คน
เพิ่นว่าบุญวาสนาคนเราบ่คือกันนี่แหละครับ
ค่ะ
แม่นเห็นปานใดก็บ่ได้แม่นบอกถูกปานใดก็บ่ได้อืม
บ่ค่ะ ไปซื้อถูกก็บ่ได้เขาบ่ให้เงิน
เออ เออ
ค่ะ
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ลอตเตอรี่ก็เหี่ยถิ้ม
อ่า
บางคนก็เอาใส่ถุงส่งไว้ซักว่าซั่น
เลยบ่ได้ฮอดเงิน เออเออซักจนมุนหมด
ผู้สิบ่ได้
โอ
จนย้อมจนยอมเขายอมเบิดแล้วคันคือเพิ่นคันเพิ่นสิบ่ให้เฮ็ดจังได
โอ้ นั่นล่ะครับ อื ม
อืม
ก็บ่ได้ค่ะ
อืม
อืม
ถือลอตเตอรี่นี่เอาไปใส่ถุงส่งเนี่ยเอาไปซัก
เออ
ก็มี
ครับ
ค่ะลางคนไปซื้ออัน
อืม
ที่บ่แม่นลอตเตอรี่ถือมาเขาบ่
อืม
อืม
ให้เงินก็
เออ
ครับผม
มี
อืม
อืมผู้สิบ่ได้เนาะครับผม
ผู้ลางคนถือ4เจ้าบ่ได้จักเจ้า
โอ
อื
ก็มี
้
ค่ะ
ม
จนว่าเป็นหยัง
อ่า
จังได้มาขอมาอ้อนมาย่อมเนาะค่ะเอานี่เด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทย
จังซั่นล่ะพี่น้องอันนี้
ครับ
เอาลงได้แล้วเนาะ
ครับผม ครับผมเอา
ครับผมอืม
อยาก
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 เมษายนนะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง
หมู่เจ้าบ่ให้เพิ่นไปซ่องยาจักหน่อยบ่ผู้ลางคนเพิ่นก็มักซ่องยา
เจ๊ตุ๊กครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับผม
ให้เพิ่นไปซ่องยาไปเดี๋ยวนี้บ่ได้รูปยากเด้ยา เอา